แค่รองเท้า
อืม
พอ แต่ชุดอะเราไม่สามารถไป fix พี่กุ้งได้เพราะพี่กุ้งเขาเป็นระดับนั้นอะเขาจะดูรู้ว่าเขาต้องทำอะไร
เออ ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าเราให้
ใช่ใช่
เราอยากได้แบบนี้เราเสนอพี่กุ้งเดี๋ยวพี่กุ้งเขาดีไซน์ให้เอง
แต่ถ้าเป็น อยากให้มันแบบเป็นชุดเซ็กซี่อะ
ไม่เซ็กซี่เซ็กซี่โชว์
เซ็กซี่แบบเป็นเสื้อกล้ามหรืออะไรแบบไม่ต้องหรือ
แต่
ว่าอาจจะเสื้อกล้ามแล้วใส่แจ็คเก็ตแขนกุดทับอะไรแบบเนี้ย
part you part you เป็นไอ้นี่นะ part you เป็น
เป็น
I ใส่เสื้อกล้ามไม่ได้เพราะ I ไม่มีกล้ามเหมือน you แต่ต้องเป็นเสื้อคล้ายๆจัสตินบีเบอร์เป็น
ก็แบบเป็น good กับ bad ไงเป็นแบบขาวดำไงอยากให้มันนะมาก
แบบ แต่ you แบบ you ต้อง keep character หื่น you ไว้ด้วยนะเวลาร้องเพลงเนี้ย
อืมอืมใช่
เพราะ you เป็น bad boy
ต้อง keep ไอ้ตัวไอ้ตรง bad bad ว่านี่เป็น good
แต่ you เวลายิ้ม you ก็ต้องยิ้มแบบ bad bad อะไม่ใช่ยิ้มแบบ
อืมใช่ใช่
ไม่ใช่ยิ้มแบบนี้อะ ยิ้มแบบ bad bad ที่ you มอง I ตอนในห้อง class acting เมื่อกี้
Someone's
รู้ไหมพี่เบนซ์มองอะไรอยู่ พี่เบนซ์มองเป้าอยู่
อ๋ออ๋อเออ
แล้วอยากจะรู้ว่า you จะมีปฏิกิริยาโต้ตอบยังไง
อืม
อะไร โชว์นี้ I ภูมิใจมากเลย
เออ happy มากอะ อยากทำแบบเดี๋ยวเออเดี๋ยววันนี้เราทำให้มัน
โอเคเนาะ
clean เลยอะซ้อมให้จนนั่นเลย พรุ่งนี้ก็ run through ละ
ใช่วันนี้รำ My God I ตื่นเต้นมาก
yeah ใช่ใช่ แต่ต้อง
ไป ซ้อม
นะขอเขียนให้เสร็จ It's right อันนี้เออนี่เข้ามาใช่ไหม สองสองอันเนี้ยชึบชึบ
Guess you เข้ามาหา I พร้อมคำว่า got you post And now someone's got you should be เอ้ย you a queen you a queen you ใส่มงกุฎ
yeah.
you should be แปลว่า
อยู่กับความฝันที่